เรือกล้วยก็มีให้ใครเมื่อวานเห็นเขาใช้อย่างงี้ เหมือนคาโอนาชิปะไอผีไรหน้าแต่ของเราเป็นสีแดง ตรงนี้มันดูน้อยใช่ปะแต่พอออกไปดูแสงจริงๆอะ ตึ๊บเราต้องอดทนห้ามเติมห้ามเติมห้ามเติม วันนี้ใส่ชุดนักศึกษานะคะก็จะมีถ่ายรูป ถ่ายไว้ก็ไม่เห็นอยู่ดี แต่กล้องที่เขาใช้ถ่ายกับกล้องที่เราอัดอยู่บนคนละกล้องกันอะเดะ อันนั้นกล้องสหรัฐอันนี้กล้องห้วยไร่
ายสิยินดีนำ
โห
สวัสดีครับพี่แจ๊คลงยัง
แป๊บนึง
จะบอกว่าเพิ่งตื่นนะน่าเกลียด
แต่บ้าเหรอ
ยี่สิบแล้วพี่
เออนี่ไงฉันก็รีบอยู่แล้วแป๊บนึงนะ ไม่เยอะนิดเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
งั้นลงเลย
จะบ้าเหรอ
ฮัลโหล
ไหน
อยู่ห้อง
เร็ว
แล้วเมื่อกี้ฉันเพิ่งโทรไปเรียกเอิร์ธมาแล้วแกก็โทรมาเรียกฉันอีกทีนึงยืนนินทาเขาทั้งที่แกกับเขาอยู่ที่เดียวกันตอนเนี้ยนะ
ๆฉันไม่ได้นินทา ถ้ามันยังกลับบ้านหน้าแกด้วย
See you later โอ้ย บ๊ายบาย
เมื่อคืนห้องฉันไฟตกสามสี่รอบ
ดึงเตตรงนี้น่าเกลียดไหม
แก
เฮ้ยเราไม่ขึ้นเหรอ
ไฟมันตกใช่ป่ะแล้วฉันก็ได้ยินเสียงดังปึกก็คือมันเป็นเสียงเปิดสวิตช์ไฟเว้ยฉันน่ะก็คิดว่า mate ฉันน่ะเปิดสคือลุกขึ้นมาเปิดสวิตช์ไฟแล้วก็เดินเข้าห้องน้ำใช่ไหมเพราะว่าหลังจากเสียงเปิดสวิตช์อะฉันได้ยินเสียงปิดประตูห้องน้ำดังกึก
อืม
ทีเนี้ยฉันก็เลยลุกขึ้นมาดูใช่ไหมเพราะว่าฉันไม่เห็นไฟห้องน้ำและฉันก็เลยเปิดไฟฉายส่องไปที่เตียง mate mate ฉันนอนคุมโปงอยู่
เอ้ย โกดปะคะ
ตอนนั้นอะตีสามกว่า
ฮัลโหลค่ะพี่แจ็ค
แล้วเข้าห้องมาทำไม
มาดูกัน
โอ้สวัสดีค่ะ
อ๋อแล้ว
ฉันสี่แล้วเหรอ
ซี
เมื่อไหร่จะจบวะเล่นซ้ำแม่งโคตรอุบาทเลย รีบมันนั่งลงบ้าอะไรยังไม่เดินออกเลย อุ้ยหนาวอ่ะ
หนาวบ้ายไม่ทันเดินเข้าไปเลย กำลังกู้วิกฤตให้เป็นวิกฤตนะคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ปะ
ไม่เกี่ยว ก็โดนหักคะแนนแบบจดหมายไปเลย
อะ
ไม่มีถ้วยนะแต่ว่า
มีถุงค่ะ
ทำไม
ไม่แล้วแต่ละอย่างคือไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยเราต้องหยิบ
ไปโยกไอ้
เปิดได้แล้ว อย่างแรกนะคะ นี่คือแบบของเรา สิ่งที่เราจะทำก่อนอย่างแรกคือการวาดซอส แล้วจะมาหันหน้าพร้อมกันนะ ยืมกันได้ไหม ยืมกันยืมกันยืมกัน โอเคนะ
เอาช้อนสาดให้มันเนียนเหมือนนั้นไหมมันสามารถปะ
ไม่สามารถ
เธอทำทำไม
อีกทีกันอีกที
ฟินิชลูก นะจ๊ะ
ไม่แกจะเก็บแบบนี้เวลา
อันนี้เป็นทรายของชายหาดค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหอยที่อยู่ตามหาดค่ะ
ชายหาดหัวหินค่ะ
ด้วยความมันเป็นเดือนกุมภา
อ่า
มันก็เลยเป็นสีชมพู
เพราะว่าตอนเสิร์ฟแขกอะ โดยความเป็นจริงอะมันก็จะทิ้งเวลาแบบนี้แหละถึงจะไปเสิร์ฟ
นั่งไหน
แหม
อ้อ อ้อ
See you later.
See you ค่ะ
อีกแล้ว
เจอกัน ห้าโมง
ไม่รู้ว่าเราไม่เคยดูสีแดง อย่างน้อยก็ได้กลับคืนมานะ แล้วคือครบทุกคนนะ ใช่ ปีเนี้ย ได้ไม่ครบ ฉันได้มาแบบ
แต่ฉันไม่ได้เล่นไง
ก็ไม่ใช่แกหรอก
แล้วแกมาทำใส่ฉันทำไม
แล้วฉันทำใส่ไม่แต่การได้เขาเรียนไหม
เข้าก็คลาสที่ล่าสุดไง
เข้าแต่ว่า ถึงแต่ยังไงมันโลมันก็เป็นทฤษฎีเดียวกันอยู่แล้ว
ไม่แต่นี่แอบคิดหรือเราแบ่งเป็นสามกลุ่มมันจะได้ง่ายวะ
จะเละเสนออะไรไม่ได้
ฉันก็จำไม่ได้ เหนื่อย
โอ้ยข้าว ข้าวมีสนุกกุ้ง